ผมจะได้ครับแบบได้จดหมายอะไรเงี้ยจากคุณแม่
จ้ะ
บ่อยๆว่าเอ้ยเห็นลูกซึ่งอายุสักแบบสิบขวบอะยังเป็นแบบประถมปลายมต้นอะไรเงี้ยแต่เริ่มมีพฤติกรรมแบบแต่แต่แล้วว่ามีพฤติกรรมแบบอ่อนแอนอ่อนแอนเกินชายแต่ก็ยังไม่ถึงหญิงแต่ก็ยังมีลักษณะหัวสั้นผมสั้นดูแล้วก็จะมีความประหลาดนิดนึงถึงจุดนั้นนะคุณแม่คนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ควรแก้ก่อนไหมฮะ
อืม คือจริงๆ ถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่คนเนาะ เราก็ต้องบอกว่าไม่มีใครอยู่ข้างหน้าเราโดยบังเอิญ แล้วก็ไม่มีอะไรที่อยู่ข้างหน้าเราที่พบกันครั้งแรก มันต้องกลับไปถามใจพ่อแม่ก่อนนะ
อืม
ป๋อมแปมถ้าคุณแม่เป็นอย่างนั้นนะ คุณแม่ถามว่า ไอ้ที่เราเห็นลูกเราเป็นอย่างนั้นน่ะ เราทุกข์เหรอ แล้วเราจะไปเปลี่ยนเขาเนี่ยเพื่อให้เราพ้นทุกข์เหรอ
อืม อืม
หรือเราจะหาวิธีการที่จะสื่อสารกับเขา แล้วทำให้เกิดความมั่นใจในตน ไอ้ที่เขาเป็นอย่างนั้นน่ะเขาสุขหรือเขาทุกข์ก็ต้องถามเรื่องความสุขความทุกข์ที่ใจถูกไหมลูก
อืม เออฮะ
เราก็ต้องเป็นพ่อแม่ที่คุยกับลูกเราว่าที่เขาเป็นอย่างเงี้ย เขากำลังจะบอกเราว่าอะไร ไม่ใช่เราไปบอกว่ายีไม่ใช่
อย่า
อ่า
ไม่
อืม
ออกสาวจะตีอย่างเงี้ย
อ้าว ก็ปรากฏว่าอะไร เราเอาความทุกข์
ทุกไป
ไปแก้อะไรอ่า
โยอ้อ
แล้วมันจะพ้นทุกข์ไหมถามจริง
นั่นสิ
สมมติมีคนมาบอกพี่ป๋อมแปมอย่าเป็นอย่างนี้ พี่ป๋อมแปมว่าไง
ผมก็ว่าจะอย่าอย่ามายุ่ง
อ่า เห็นไหมเห็นไหม
แล้วก็วิ่งหนี
อ่า เห็นไหม
<chuckles>
สเปซมันจะกว้างขึ้น
อืม
เราเข้าไปในสิ่งที่เราไม่ได้ถามเรื่องใจ และถ้าเผื่อเขารักเรา
อืม
เขาก็จะไปทำข้างหลังไม่บอกเรา แต่ข้างหน้าเราก็จะทำให้ถูกใจเรา
อืม
แต่ถามว่าแล้วมันถูกใจจริงไหม ไม่ เคารพเขาอย่างที่เขาเป็น และใจไม่เป็นทุกข์ แล้วก็สื่อสารกับเขา ให้เขาเลือกในสิ่งที่เขาต้องซื่อสัตย์ว่าอยู่เลือกอะไรก็ได้นะ
อืม
แต่สิ่งที่เลือกนั้นต้องพ้นทุกข์นะ ถ้าเราคุยเรื่องใจเนี่ย
เพราะว่าจะมีคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนเนี่ยคือผมแบบรู้สึกว่าเขาก็เขาก็รับได้แหละกับคนเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วในในโลกนี้แต่พอมาถึงว่าเป็นลูกตัวเองปุ๊บอ้าวตายแล้ว
เออ เออ ของฉันไง
ฉันจะเออของฉัน
ของฉันไง ลูกของฉันไง
อืม
เห็นไหมว่าเวลาที่เราไม่ได้มี ไม่ได้มีเกาะกำบังใจอ่ะ คุณแม่ใช้คำว่าสติมันเป็นอารักขานะ
อืม
คืออะไรกับคนไหนเนี่ย
เราโอเคหมดอืม
มันรู้สึกน้อยเออแต่ถ้าอะไรที่มันอยู่ในใจเรา เราจะรู้สึกเยอะ แล้วถ้ามันเป็นของฉันด้วยนะ และพอของฉันเสร็จนะ มันคือหน้าตาฉัน
อืม
มันคือชื่อเสียงฉัน ถ้าเรามี นิสัยที่แบบชอบเอาฉันเป็น center
อืม
เขาจะทุกข์ แต่ถ้าเราบอกว่าไอ้ลูกมันก็มีสิทธิ์ที่จะเลือก แต่เราต้องคุยกัน ถ้า you เลือกอะไรแล้ว you ไม่ทุกข์เราเคารพนะ ถ้าเราคุยกันเรื่องนี้แล้วเด็กบางคนเนี่ยเขาอาจจะยังไม่แน่ใจ
อาค่ะ
และพอเขาเป็นแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่เขาเดินออกมาก็ได้ แต่เขาไม่ได้หนีเราซะจนกระทั่งห้ามใช่ไหมถ้าห้ามมากๆเป็นซะเลย
เป็น อื้อฮือ
อ้าวใช่หรือเปล่า
จริง จริงค่ะ
ถ้าเป็นคุณแม่ คุณแม่ก็ถามเขาเลย ง่าย ๆ เลยว่ากำลังจะบอกให้เรารู้สึกยังไงกับเขา
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแฟร์มันพูดกับเราตรงไปตรงมาน่ะ บางช่วงเด็กอาจจะบอกว่า เออเขารู้สึกดี แต่บางช่วงเขาอาจจะบอกว่าเขากำลังสับสน แต่เขามีเราเป็นเพื่อนอะคือเขามีแม่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ คุณแม่เชื่อมั่นว่าถ้าเขาพูดกับพ่อแม่เขาได้ในทุกเรื่องทุกความรู้สึก เขาจะเป็นคนตัดสินใจเอง ว่าเขาจะเป็นอะไร
อืม
ที่เขาเป็นและเขาไม่เป็นทุกข์
นั่นไงดีจัง แต่สำคัญก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ควรจะให้ เหมือนกับให้ทางเลือกอะนะ
อ่า
หมายว่าควรจะเป็นคนบอกว่า ทางนี้ถ้าไปเนี่ยจะเจออะไร
อืม
ทางนี้ถ้าไปเนี่ยจะเจออะไร
เนี่ยถ้าคุณคุณแม่ถามคุณแปมจ้าแล้วที่เป็นอย่างเงี้ยทางที่เลือกมาเนี่ยเจออะไรอะลูก
ของแบบนี้โชคดีว่าไม่ค่อยเจออะไรเท่าไรนะคะ มันก็ไปตามทางของมัน
อืม อืม
เราก็อาจจะเจอ เจอคนที่หัวโบราณนิดหนึ่ง
เออ
มักหมั่นตะโกนเราว่า "ตุ๊ด ๆ" อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรารู้สึกไง
เราก็หูทวนลมค่ะ เพราะว่าเอาเข้าจริงก็เป็นน่ะคุณแม่
อืม อ่า
แล้วเราจะต้อง จะต้องไปโกรธอะไร ไปโกรธไปขึงอะไร เขาไม่ได้เรียกเราว่า เฮ้ย ผี อย่างเงี้ย เออ ถ้าเขามาเรียกเราผี เราอาจจะตกใจว่า เอ๊ะ หรือเราเป็นผี
อ่า
แต่นี่เราเป็น เราก็เป็นตุ๊ด เขาก็เรียกเราตุ๊ด เราก็ไม่ได้ว่าเจ็บช้ำน้ำใจอะไรเนาะ
งั้นแสดงว่าการที่เขาเรียก มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกมีปมด้อย
ไม่ได้มี
งั้นแสดงว่าคนที่จะเป็นหรือไม่เป็นต้องดูว่าตัวเองมีปมหรือเปล่า
ใช่
ถ้าเราไม่คิดว่ามันเป็นปม มันก็ไม่เจ็บเนาะ
มันก็ทำอะไรเราไม่ได้
เออ
จริง
เออเออ แล้วมีคนที่มาชื่นชมไหม
ๆ มี
อ่ะเขาชื่นชมอะไรพี่
แต่ไม่มีใครชื่นชม เพราะว่าเราเป็นตุ๊ดเฉย ๆ คุณแม่
อ่ะ
เขา เขาจะชื่นชมเขาก็ต่อเมื่อ อะ เราไปเรียนหนังสือ
อืมอืม
ในที่ดี ๆ เรียนได้ดี ทำงานอย่างหนักหน่วงตั้งใจ เขาจะชม แต่ไม่มีใครอยู่ดี ๆ ก็มาชมว่า อุ๊ย เป็นตุ๊ดแล้วดี
นั่นแสดงว่าจะเป็นอะไรต้องมีสำนึกดีกับตัวเอง
ใช่ อา
ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
คือต้องตั้งใจกับทุกเรื่อง
ๆ
มีวินัยกับสิ่งที่ตัวเองเลือกที่จะเป็น เช่น ถ้าเป็นตุ๊ดเรียนดี ทำการงานดี ไม่เบียดเบียนคนอื่น แล้วก็ชื่นชมคนอื่นเป็น ไม่ใช่เป็นตุ๊ดที่ริษยาใครไปหมด พี่ปอมแปมริษยาไหม
ไม่ค่อยค่ะ นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อย
เวลาเห็นเขามากันเป็นคู่ ๆ ค่ะคุณแม่
อ๋อเหรอ รู้สึกอะไรกับเขา
เราก็รู้สึกว่าบางครั้งก็น้อยเนื้อต่ำใจ
ไม่มีคู่เหรอ
<chuckles>
จริงเหรอ
เสียใจจัง
ไม่มีคู่
ไม่มีค่ะ
ไม่เคยมีใครรักเหรอ
เคยมีแล้วเขาก็เขาก็ไป ไปตามทางไปตามยถากรรมของเขาแล้วค่ะ
เคยรักใครไหม
เคย
อกหักเป็นไง
อุ้ยอกหักก็ พังพินาศ